สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องมาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับมื้อนี้ได้นางเอกสองสาวนะครับมาเป็นผู้นำเสนองัวอยู่ในคอกในฟาร์มนะครับผมมื้อนี้ผมบาวาที่มาอยู่คอกใดฟาร์มใดฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามแล้วครับสำหรับผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงเบิ่งในคลิปนี้พี่น้องนะครับรับรองนะครับผมงัวดีมีคุณภาพแน่นอนเดี๋ยวไปพูดคุยกับทีมงานเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มไปจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวจังน้อยนะครับผม
ค่ะ คอกงัว เอ่อ ฮ้อยแอนค่ะ
น้องสาวสุวรรณไหนก่อนครับ
ชื่อน้องเมยจ้ะ
อ่าน้องเมยอีกคนนึงเหรอครับ
ชื่อมายจ้า
น้องไม้นะครับน้องเมยกับน้องไม้ครับพี่น้องมือนี้มีจักโตครับเปิดราคา
เจ็ดตัวจ้ะ
อ่ามาเจ็ดโตนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากซื้อทียูเบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสองแปด
สามสองแปด
ห้าห้าแปดสามจ้ะ
ห้าห้าแปดสามด้วยครับพี่น้องนะครับผมอ่ามีไลน์บ่ครับผม
มีค่ะ
อ่าเบอร์ไลน์เบอร์ใดก่อนครับ
เอ เอ็น ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้น้องเบิ่งเบอร์ไลน์
เอเอ็น ศูนย์เก้าสามค่ะ
เอ เอ็น ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
สองสี่ค่ะ
สองสี่นะครับผมอ่ะเฟซบุ๊กเพื่อนละครับ
ค่ะ เอ่อ เอ เอ็น
ครับผม เอ เอ็น
ชลิตาค่ะ
อ่า เอ เอ็น ชลิตานะครับผมเนาะ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือ Facebook นะครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับครูที่แรกนะครับผมมีแม่ลูกครูที่แรกครับพี่น้องสำหรับผู้อยากจะได้ก็คือผมขึ้นรายละเอียดจะต้นคลิปหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งแม่ลูกครูที่แรกลูกตัวที่ไหนครับอยู่น้ำแม่
ลูกตัวที่สองน้ำแม่ค่ะ
อ่าลูกตัวที่สองนะครับอยู่น้ำแม่อ่าลูกตัวผู้กับตัวแม่ก็ครับ
ตัวแม่จ้ะ
เอานะครับผมแม่ประมาณร้อยสี่สิบเลยนะครับส่วนสูง
ค่ะ
นะครับแม่ทับอีกไปครับ
แม่ผสมแล้วค่ะ
ใส่พอใดไปนอครับ
เอ่อ ทศพลค่ะ
อ่าทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก
ท่านได้รับประกันท้องเด้อค่ะแม่
อ่าตัวนี้ผสมวันที่สิบสี่พฤษภาคมหกห้าครับพี่น้องอ่าสิบสี่พฤษภานะครับหกห้าด้วยครับพี่น้องนะครับเอาตัวนี้ลูกสาวนี่เป็นลูกพ่อใดครับ
เอ่อ ลูกพ่อไทยบา บราห์มันจ้ะ
อ่าเป็นผสมจริงเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับแม่บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง
บ่มีค่ะ
นะครับฟังราคาเปิดนะครับครูแม่ลูกเปิดไลฟ์ไปไหนก็ครับ
อั่น หนูเปิดอยู่ห้าหมื่นห้าพันจ้ะ
ห้าหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องนะครับผมห้าหมื่นกับอีกห้าพันคูนี่นะครับรับประกันบ่มีตำหนิเพิ่นว่านะครับเอาห้าหมื่นห้าพันครับพี่น้องนะครับสนใจอยากได้อ่าน้ำนะครับน้องเพิ่นไปเลี้ยงกับทักทายมาได้นะครับเบิ้งคูที่แรกอ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งคูที่สองกันนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งคูที่สองอ่ะคูที่แรกผ่านไปลูกกำลังกินนมแม่อยู่นะครับ คูที่สองนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งคูที่สองใส่แล้วครับลูกมันคูที่สองนะครับเอาเดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งนะครับ คู่ที่สองแม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบแปดนะครับผม
ค่ะ
เอาคู่แม่ลูกนะครับลูกตัวที่ไหนครับยังไม่แม่
ตัวนี้ลูกลูกตัวแรกค่ะ
ลูกแรกนะครับผมลูกแรกอันนี้ลูกผสมโตหรือผสมหลอดครับ
ค่ะ หลอดค่ะ ลูกทศพลค่ะ
ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกนะครับมีใบมีหลอดนะครับเนาะ
มีค่ะ
มีใบมีหลอดครบนะครับผม วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกนะครับผมทศพลเกิดเดือน มกราหกหาแล้วพี่น้องนะครับประมาณ จะเข้าสี่เดือนนะครับผมเดี๋ยวน้องเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งคู่แม่ลูกคู่นี้เปิดไลฟ์ไปไหนก่อนครับ
หนูเปิดอยู่ห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
ห้าหมื่นกับอีกเก้าพันครับพี่น้องเอาพ่อเอาไปเลี้ยงคู่ที่แรกเปิดไปห้าหมื่นเท่าไหร่ก่อนครับคู่คู่แรก
ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
อ่าคู่ที่แรกห้าหมื่นห้าพันคู่ที่สองห้าหมื่นเก้าพันครับพี่น้องเปิดมากนะครับสองคู่แรกนี่ก็เด็ดแล้วครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งคู่ที่สามนะครับผมเอางวดทุกตัวอยู่นี่รับประกันเรื่องตำหนินะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่มีตำหนินะครับเดี๋ยวเบิ้งคู่ที่สาม นะครับเดี๋ยวไล่ลูกเพิ่นมาเบิ้งนะครับไล่มาพี่มาพ่อ อันนี้มีลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ลูกโตที่สองค่ะ ในท้องโตที่สามค่ะ
อ่าลูกตัวที่สองนะครับผมแม่ทับอีกไปครับ
ทับแล้วค่ะ ถ้าได้รับประกันท้อง
อ่าไส้พอไดครับรอบนี้
ค่ะทับแล้ว สติงเล่ค่ะ
อ่าสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผมสติงเล่สองศูนย์หนึ่งอ่ามีใบมีหลอดด้วยครับพี่น้องนะครับแม่ทับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งวันที่ สิบสี่พฤษภาคมหกห้าครับพี่น้องมีใบมีหลอดครบลูกสาวนี่เป็นลูกพอโค้มโตหรือโค้มหลอดครับ
โค้มโตค่ะ
อ่าผสมตัวนะครับผสมจริงประมาณจะเดือนแล้วครับลูกเพื่อนนะ
ประมาณห้าเดือนค่ะ
อ่าประมาณห้าเดือนครับพี่น้องนะครับเปิดร้านปันไดครับคู่นี้
หนูเปิดอยู่หกหมื่นสามพันค่ะ
หกหมื่นสามพันครับพี่น้องสำหรับผู้งบประมาณบ่หลายนะครับเอาคานะครับถือว่าของคู่แรกก็ไต่หกแล้วพี่น้องอ่าคู่ที่สามนี่ก็ถือว่าอยู่หกต้นต้นอันนี้เป็นราคาห้องยังไม่ได้ต่อรองเลยครับพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ
หลายท่านอยากได้ไปเลี้ยงกับมาต่อรองน้ำน้องเพิ่นเอานะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่หายากครับพี่น้องในตลาดนะครับผมราคานี่นะครับสำหรับผู้ติดตามในช่องลูกข้าวเหนียวเสสารหรือว่ากำลังหางัวไปเลี้ยงก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องนะครับการันตีคุณภาพแล้วก็ราคานะครับสมงัวครับพี่น้องสามคู่ไปแล้วนะครับเอาต่อไปสำหรับผู้อยากเบิ่งใส่ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยอ่าสำหรับผู้หาใส่ใหญ่เป็นแม่สาวหรือแม่ท้องครับ
ค่ะ เอ่อ แม่สาว
อ่าตัวนี้
เพิ่งผสมค่ะ
แม่สาวพึ่งสิผสมนะครับผมอ่าผสมพอได้ไหมครับ
ค่ะ บราหมันแดงนะคะแต่
บามันแดงโค้มโตนะครับเนาะ
สูงแม่นค่ะ
นะครับส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบมีลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่
ลูกแรกค่ะลูกสาวแม่สาว
ลูกแรกเนาะครับเนาะตัวนี้ประกันทองได้ไป
บ่ค่ะ เพิ่งผสมค่ะ
เอาครับเปิดไลฟ์ไปไหนครับผม
หนูเปิดอยู่ห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
ห้าหมื่นกับอีกเก้าพันเด้อพี่น้องนะครับแม่นี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งรอบตัวห้าสิบเก้าครับพี่น้องนะครับราคาห้องยังต่อรองได้ครับห้าหมื่นเก้าพันลำใหญ่ลำยาวดีพี่น้องวันนี้หางยาวเป็นผัวนะครับเครื่องอมดำแดงเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้อ่ะตัวที่สองนี่เป็นแม่สาวกันหรอครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่สาวค่ะ
อ่าตัวนี้ก็เป็นแม่สาวครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่สาวนะครับทับไปครับแม่นี่
ค่ะ ทันได้ทับค่ะ
อ่าตัวนี้แม่สาวครับพี่น้องอันนี้ก็ร้อยห้าสิบนะครับสำหรับผู้มักโค้งสร้างใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกือบร้อยห้าสิบนะครับ นะครับเครื่องนะครับ นะครับดำแดงเด้อพี่น้องนะครับเครื่องดำแดงนะครับแต่ว่าเรื่องเนื้อหนังแข้งขานะครับสูงใหญ่ครับพี่น้องคู่นี้
ค่ะ
บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับฟังราคาเปิดแม่ที่สองนะครับผมแม่สาว
หนูเปิด หนูเปิดอยู่ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันครับพี่น้องนะครับแม่นี่บ่ทันได้ผสมเด้อพี่น้องผู้เอาไปก็เอาไปผสมเอายังเป็นแม่สาว
ค่ะ แม่นค่ะ
บ่ทันได้ทับครับพี่น้องนะครับ
ทันได้ทับ
นะครับชีดกระชับดีโค้งสร้างดีครับพี่น้องทั้งคู่เลย
ค่ะ
นะครับตัวนี้
สูงดีค่ะ
สำหรับผู้สนใจอยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงก็ทักทายมาได้เบอร์โทรที่อยู่เดี๋ยวถ่ายคลิปขอให้อีกนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมาเบิ้งแม่สุดท้ายนะครับผม
ค่ะ
แม่สุดท้ายสำหรับผู้มัก โบดหรือว่าเป็นงัวดำนะครับผม
โบสค่ะ ค่ะ
นะครับงัวดำงัวภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นงัวสีมุม
ค่ะ
นะครับมีลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่
ลูกที่สองในท้องค่ะ
ลูกที่สองในท้องนะครับเนาะ
ค่ะ
ส่วนสูงก็อยู่ประมาณร้อยห้าสิบครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับตัวนี้ในท้องจักเดือนแล้ว
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนก็พอได้อยู่ครับ
สติงเล่ค่ะ
ผสมสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกพอพันหนึ่งที่ให้ลูกนะครับผมแดงหนาครับพี่น้องนะครับเรื่องมัดกำเนื้อตะหนกใหญ่ๆเลยนะครับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผม มือผสมวันที่ หาท่านว่านะครับเนาะ
ค่ะ
หาท่านว่าหกสี่ครับพี่น้องอ่าตัวนี้หาเดือนหน่อยเด้อครับพี่น้องรับประกันติดทอง
ค่ะรับประกันท้องค่ะ มีคลิปตรวจท้องค่ะ
เอาครับฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่หลายไปไหนครับ
หนูเปิดอยู่ห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันเด้อครับพี่น้องนะครับผู้สนใจอยากได้งวดทองไปรุ่นเอานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกในตัวที่สองในทองนี่นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าตัวที่สองในทองก็สนใจก็มาพูดมาคุยน้ำนองหรือว่าทีมงานนะครับผม ฟาร์มอยู่ บ้านไหนก็ครับ
บ้านเล่าหมาค้ำค่ะตำ
บ้านเล่ามาค่ำนะครับตำบล
ตำบลนาภูค่ะ
อำเภอย่างศรีสุราษฎร์นะครับจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
นะครับย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสองแปด
สามสองแปด
ห้าห้าแปดสามค่ะ
ห้าห้าแปดสามด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจเบอร์ไล่แหละครับผม
ค่ะ เอ เอ็น
เอ เอ็น
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
สองสี่ค่ะ
สองสี่ด้วยครับพี่น้องนะครับผมโทรมาหาได้นะครับผมหรือมาเบิ่งตัวจริงก็ตามที่อยู่ที่แจ้งไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องรถรับส่งเดี๋ยวบัดที่นี่มีรถรับส่งให้บ่ครับ
ค่ะ มีค่ะ
สำหรับผู้สนใจนะครับผมส่งถึงคอกนะครับพี่น้องน้องเพิ่นว่ามีทีมงานมีรถไปส่งให้พี่น้องสำหรับผู้อยากจะได้มักแม่ลูกงามๆหรือว่าแม่สาวนะครับผมเอาไปผสมเอาก็ได้
ค่ะ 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 แล้วก็สิเว้าเรื่องราคารถก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ
อ่าละ อ่าสำหรับผู้สนใจเรื่องรถรับส่งก็โทรมาถามกันก็ได้นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมการขนส่งกับทีมงานเพิ่นมีรถให้อันนี้ก็บ่ต้องกังวลนะครับเรื่องการรับประกันเลยครับบาทที่นี่นะครับงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่รับประกันจังไดเนี่ย
ค่ะ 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 รับประกันตำหนิทุกอย่างค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอานะครับผมขันงัวทองเดี๋ยวอยู่นี่ตรวจแบบใด
อัลตราซาวด์ค่ะ
ตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยด้วยครับพี่น้องนะครับในเรื่องส่วนสูงเพิ่นก็วัดให้ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็มา พาพี่พาน้องเนาะเปิดราคาหนาคอกหนาฟาร์มนะครับผม
ค่ะ
ก็ได้มาเห็นนะครับผมอ่ะนะครับวัยรุ่นลุงไม่นะครับผมนะครับก็ถือว่าเป็นในห้อยสาวนะครับผมก็ถือว่าเป็นสาวหน่อยน่ารักทั้งคู่ครับพี่น้องนะครับน้องหยังก่อนครับ
น้องเมยกับน้องมายค่ะ
อ่าน้องเมยกับน้องไม้ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับพี่น้องนะครับอุดหนุน
ค่ะ ค่ะ
อ่าคอกกับน้องเมยน้องไม้อยากได้ง่วน้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับเอาผู้เบามาผู้สาวน่ารักทั้งสี่กับฝากแชร์ให้น้องเพื่อนจังน้อยหน่อยนะครับผมนะครับคอกฟาร์มซื้อว่าฟาร์มอะไรก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ คอกงัวฮ้อยแอนค่ะ
คอกงัวห้อยแอนนะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเมยกับน้องไม้หลายนะครับผมมาเป็นผู้นำเสนอมื้อนี้นะครับแล้วก็มาให้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เฮานะครับผมได้ทำความรู้จักกับ ฟาร์มของน้องเพิ่นนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็จากลาไปส่ำนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ